นี่ครับผมต้มเริ่มสุกจักหน่อยละ ปรุงเลย หิวข้าวแล้วเนาะบ่ต้องเอาเปื่อยปานใดนะ ฮะ
เสียบทองแล้วครับ
หิวข้าวแล้วเสียท้องแล้วบ่ไหวแล้วครับนี่ทีมงาน ผมบ่รู้ว่าคนอื่นปรุงจั่งใดแล้วผมปรุงตามที่เจ้าของ ของกินนะครับเคยกินเคยหยังกะ เฮ็ดง่ายๆครับ วิธีต้มนี่มีหลายวิธีบางคนก็ใส่ฮ้อนมะละกอพุ่นใส่ซ้อนบ่เคยเห็นเพิ่นต้มใส่ซ้อนบ่
เรียบร้อย
ฮะที่บ้านเรามันต้มใส่ซ้อนนะบิว
แม่น เปื่อยไป
น้ำปลาครับ น้ำปลา เมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำมะนาวนะครับ อ๋อใส่
เราสิใส่เพี้ย
เพียใส่ดี หอมสิเบิดกัน เสริมความหอม ฮะ แม่นสิบ่พออีกบ่
บ่ครับ
แม่นสิเดี๋ยวนี้ ใส่ข้าวคั่วนำจักหน่อยเพิ่มความหอมครับ ไปหาดูปักษา
เอาเอียง
มันต้องมีสองโถละจ้าว่ะ นี่ครับ พริกผงมา ปรุงรสนะ เจี๊ยบ นี่ครับ ใบมะกรูดครับเอาบ่ได้ซอยใส่จั่งซี้เลยครับใส่เพิ่มไป เฮ็ดแบบง่ายๆครับ ฝนสิตกห้ามเฮาป่ะนี่ <laughs> ต้องเปล่าเด้อ มือกล้องก็เพิ่งตื่นครับขอเสียงหน่อยมือกล้อง
สวัสดีครับ
นี่ครับมือกล้องเพิ่งตื่น นะ เอาช้อนมาซิมนะครับ ใช้มือซิม พี่เจ็ดเอาเลยได้เนี่ย
ไปชิมเลย
ปึ๊บ
ชิมเลยโอชิม
ซิมเบิ่งแซ่บบ่แซ่บก็จังว่ากัน
ชิมเลยครับ
เอาเลย จ้ากับ รสชาติที่เจ้าของมักเอาซ้อนมาอีกแล้ว นี่ ผ่านนะ
จางครับ
จาง เอานี่ใส่ น้ำปลาเฮาสิเบิดบ่แม่นหยังดอกต้องใส่ซอส <laughs> น้ำปลาเบิดเดี๋ยวใส่อั่นขัวเพียวบ่แซ่บเห็นบ่ นี่ครับ ชิมมันกันนะโอ้แมงหัวเขียวไหม ปรุงบินตำเข้าไหม
ปูเป็นตำหลายมื้อนี้
มันถือกินน่ะเนี่ยถือกินเครื่องใน น้อยหนึ่งครับ ปกติใส่น้ำปลาได้ครับ แต่ว่าน้ำปลาผมเหลือไปถ่ายเฮ็ดขัวเพี้ย เหลือน้ำจังน้อย เกลือ พริกผง มาอีกพริกผงมาอีก เอามันนัวๆครับนี่ผมกินนัวๆเด้อ มันสิหอมข้าวคั่วครับเนี่ย บ่แซ่บกันสิว่าจั่งใดดอก เอิ้นมึกเอิ้นพ้นดิวมากินเนี่ยนะ
เดี๋ยวขอยาม
ใกล้สิออกไปนี่
หลากยาวครับ
เขาต่อให้น้องนำญาติ
เดี๋ยวหลากยาว
อ๋อ โอ้
มีวันอาทิตย์เหรอ
ลวก ย่านมันลวกลิ้นครับ
ไม่ได้กินมาเสียบเลย
กินมาเสียบอ่ะ
ไม่รสชาติ
แซ่บแล้วครับ เจ๊ครับ นี่ครับ ต้มแซ่บครับ <coughs> นี่ สดน้ำมันฮ้อนครับ กินกับเสือขั่วเพี้ยนะ
เสือขั่วเพี้ย
โอเคครับ